สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บผมตั้มครับ
พี่นันค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนนะฮะจะพามาชมอาคารพาณิชย์ใช่ไหมครับพี่นันซึ่งที่นี่นะฮะก็คือใช้ขายกับเช่าด้วยนะครับผมเป็นทำเลอีกหนึ่งทำเลทอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำเลอยู่ที่ไหนครับพี่นัน
ทำเลอยู่ในพระราม 3 ซอย 19 นะคะ อยู่ในซอยกรรณิกา ซึ่งอาคารพาณิชย์ที่เนี่ยนะคะเป็นอาคารพาณิชย์
ครับ
3 ห้อง
ครับผม
ตีทะลุกันทั้งหมดนะคะ
ครับ
หน้ากว้าง 12 ลึก 18 เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชม ได้ฮะตามมาเลยครับ เราก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งกันเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่นันครับพื้นที่ใช้สอยของอาคารพาณิชย์เนี่ยฮะมีขนาดเท่าไหร่ครับพี่
ที่นี่พื้นที่สอยประมาณเกือบ1,000 ตารางเมตรนะคะตั้ม
โอ้ครับผม
ตึกตรงนี้เป็น3คูหาตีทะลุกันทั้งหมดเลยอะค่ะตั้มทีนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นบนกัน
ครับ ได้ค่ะได้
ตอนนี้ชั้นบนมันจะมีเบื้องต้นเราจะเห็นชั้นลอย
อันนี้เป็นเขาเรียกชั้นลอย
ใช่ค่ะซึ่งสามารถทำเป็นออฟฟิศได้
นะฮะ ได้ครับ
เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูชั้น2 กันค่ะ
ตามมาเลยครับ ก็เรามาถึงชั้นลอยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านขวามือของเรานี่ครับพี่นันอันนี้เราสามารถอันนี้เขาสามารถทำเป็นห้องทำงานได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นห้องทำงานได้ค่ะตั้มส่วนเวลาเราขึ้นของลงของเนี่ย
อ่ะ ครับ
เรามีประตูเล็กไว้ด้วยนะคะ
อ๋อ
<laughs> ตรงนี้เราสามารถหย่อนของลงไปด้านล่างได้ค่ะ
ระวังนะฮะ ครับผม
โอเคไป
โอเคได้
แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันชั้น2 เนี่ยเขาจะตีโล่งเลย
พื้นที่ ครับ ครับ
สามารถเก็บของเก็บสินค้าของเราได้นะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกัน
ชั้น3นะฮะตามมาเลยครับตรงนี้ก็เรียกเป็นชั้น3นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างกว้างเลยนะฮะ ก็ด้านหลังนี้คือเป็นระเบียงก็สามารถออกไปได้นะฮะมี2ประตู
ใช่ค่ะระเบียงออกไปได้แล้วก็พื้นที่สอยจะ
ข้าง
เยอะกว่าชั้น2ค่ะตั้มเรามาถึงชั้น4แล้วนะคะ
ๆครับ ครับผม
ชั้น4เนี่ยสภาพโดยรวมเนี่ยลูกค้ากั้นเป็นห้องกระจกไว้แต่ว่าลูกค้าจะเอาไปทำอะไรนั่นก็ลูกค้าตัดสินใจเองนะคะ
ครับ ได้ฮะแล้วก็ด้านหลังนี้ยังมีเป็นระเบียง3ระเบียงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะพื้นที่อย่างโล่งกว้างเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็กระจกหน้าต่างก็ค่อนข้างเยอะก็จะค่อนข้างรับลมค่ะ
ใช่ฮะลมโกกอย่างดีเลยฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นดาดฟ้ากันค่ะไปดูดาดฟ้ากัน
ดาดฟ้า ตามเลยครับ เรามาถึงดาดฟ้ากันแล้วนะฮะพี่นัน
ค่ะ
วิวอย่างสวยเลยฮะ
ใช่ค่ะ
มองไปตรงนี้ก็คือเป็นเทอร์มินอลพระราม
เทอร์มินอลค่ะเทอร์มินอลใช่ค่ะ
3 นะครับ
ส่วนชั้นดาดฟ้าของเราเนี่ยพิเศษคือต่อเติมขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มาทำเป็นห้องกระจกซึ่งอยู่ด้านหลังของเรา
ครับผมอย่างดีเลย
ค่ะตั้ม ซึ่งเราอาจจะทำเป็นห้องรับประทานอาหารหรือว่าห้องนั่งเล่นได้ค่ะ
ชิลๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับพี่นันครับหลายท่านเนี่ยคงอยากรู้แล้วฮะในส่วนของราคาเช่าหรือขาย
ค่ะ
เขาจะติดต่อเรามายังไงบ้างครับ
ติดต่อผ่านพี่นันค่ะ
ครับ
ที่ 0636424295 นะคะ
หรือติดต่อผ่านมาที่ตั้มก็ได้นะครับ 082
<laughs>
0828542492 ครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคารายละเอียดต่างๆ เราจะทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้เรา
ด้านล่างค่ะ ใช่ค่ะ
2 คนด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่องบ้านของขวัญนะฮะ ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหนติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ